สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือเรื่องการใช้พจนานุกรมนะคะ การใช้พจนานุกรมเนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถค้นหาคำและอ่านคำเขียนคำใหม่ๆนะคะ ได้ถูกต้องนะคะ หลักการใช้พจนานุกรมก็จะประกอบด้วย หนึ่ง นะคะ ต้องศึกษาและตั้งใจอ่านทำความเข้าใจค่ะ สอง เตรียมสมุดและปากกาให้พร้อมนะคะ เมื่อพบคำตอบ ที่กิจกรรมกำหนดให้นะคะ ต้องทำตามให้สำเร็จค่ะ สาม นะคะ ให้นักเรียน ไม่ต้องดูคำตอบก่อนนะคะ จึงจะทำให้การเรียนได้ผลดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยให้ย้อนไปศึกษาเนื้อหาใหม่อีกครั้งนะคะ ห้า ควรตั้งใจทำกิจกรรมตามความสามารถของตนเองให้มากที่สุดค่ะ หก ขอให้นักเรียนนะคะ เรียนและปฏิบัติไปทีละตอนด้วยความตั้งใจและความสบายใจของนักเรียนค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีการเรียงลำดับคำในพจนานุกรมค่ะคำในพจนานุกรมนะคะ ก็จะมีการเรียงลำดับตามรูปพยัญชนะตัวแรกในคำ โดยเรียงจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ คำที่มีอยู่ในหมวดอักษรเดียวกันจะเรียงลำดับตามรูปพยัญชนะตัวถัดไปของคำนะคะ ไม่ว่าพยัญชนะตัวถัดไปจะเป็นตัวสะกด อักษรควบกล้ำ หรืออักษรที่ตามด้วยอักษรนำนะคะ ดังเช่นตัวอย่างนี้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะและตามด้วยสระนะคะ จะมาหลังคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ และตามด้วยพยัญชนะนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่ากระ จะมาหลังคำว่ากร่อยนะคะ คำว่าคะ จะมาหลังคำว่าคอค่ะ การเรียงคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะและตามด้วยสระนะคะ ก็จะเรียงลำดับตามรูปสระดังตัวอย่างนี้เลยค่ะ การเรียงคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะและตามด้วยสระ รูปสระที่มี สระอะจะมาก่อน และตามด้วยสระ อะที่เป็นออ่าง ไม้หันอากาศอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วย อะที่เป็นออ่าง ไม้หันอากาศ แล้วก็สระอะนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรูปสระที่มี อา คืออัม รูปสระที่มี เอ ทุกๆรูปตั้งแต่ที่มีจำนวนนะคะ ดังเช่นตัวอย่างเลยค่ะ ในหมวดอักษรอื่นๆนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นประโยชน์ของพจนานุกรมนะคะ หนึ่ง ก็คือใช้ค้นหาความหมายของคำ สอง ช่วยให้อ่านคำได้ถูกต้องค่ะ สาม ช่วยให้เขียนคำได้ถูกต้อง สี่ ใช้ค้นหาประวัติของคำว่า เป็นคำมาจากภาษาใดนะคะ ห้า เป็นประโยชน์ในการศึกษาหลักภาษาค่ะ ค่ะวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนหลักการใช้พจนานุกรมไปแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะไปปรับใช้ในการทำใบงานใบความรู้ของนักเรียนนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ครูแนนก็ขอลานักเรียนไปก่อนเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ